สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้หนุ่มบ้านป่าสิพาพี่น้องมาจอบปลาครับ พอดี ตอนเช้าเพิ่นส่งคือสิบ่แดดครับ บาดมาช่วงที่เที่ยงๆกะเพิ่งจะแดดเนาะครับหนุ่มบ้านป่ากินข้าวอยู่งานเฮานี่ครับทั้งคนก็เป็นบ้านเนาะครับ ผมบ้านหนุ่มบ้านป่าล่ะนะครับ ผมเสียงคนเสียงเลื่อยเสียงหยังนะครับ เพราะว่าเฮาหากินน้ำห้วยหลังบ้านมันนี่พี่น้องจังเบงจักสิหมันมาหมันก็มาครับนี่แหละครับ ผม เอาลูกกดมา4 แสน 4 5บอกนี่ครับ ผม ไปพี่น้องจังไปเบิ้งเพื่อหมานเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าหมานบ่หมานก็บ่เป็นหยังดอกเพราะว่าเฮาบ่ได้ไปไกลบ้านบ่ได้เปลืองน้ำมันรถน้ำมันเรือครับ ผม ไปพี่น้องไปจอบเบิ่งจะเข้า มาพี่น้อง หนุ่มบ้านป่าสิขึ้นมานั่งหมองนี่แหละครับหมองตาเช้ามานั่งเลยเทื่อนึงมันบ่ขึ้นเนาะ พวกของพวกหยังก็ไว้นี่หนุ่มบ้านป่ายับไปนั่งผุนมือหันนี่ เอามาสิมานั่งนี่ล่ะเพราะว่าพ่อปลาคอใหญ่อยู่นี่มันแดด นี่ล่ะสิมานั่งหมองมื้อเช้าเฮานี่ล่ะ แต่ว่าหมองนี้บ่ได้ไทยพี่น้องเบิ่งจักเทื่อครับ มาพี่น้องมาเบิ่งไหมมาเบิ่งไหม นี่แหละครับสำหรับไม้เฮาก็ได้ เป็นเครื่องง่วงซุ่มครับลมพัด ไผ่พดพดขึ้นเลย ครับผม ครับเป็นก่อย่างลมเนาะอยู่นี่เนาะไอ้เนาะเป็นต้นย่างไหมพี่น้องไหมต้นย่างขอนย่างมันลมพัดอยู่นี่นี่ นี่ครับผม บานนี้คันคู่มันก็สูงบานนี้ มันมีต้นไม้นั่งพี่น้องก็สิมานั่งเอาอยู่น้ำพุ่มนี่แหละครับผม ไปพี่น้องไปจึงรุ่นกันเบิ่งไป มันสวยมากล่ะนี่ ปลาคอพี่น้องปลาคอ เฮ็ดจังไดเนาะบาน
ยังอยู่บ่ยังอยู่บ่
แต่การอยู่เด้แต่การอยู่เด้กำแน่นนี่ล่ะคือไปเบิ่งไปเบิ่งพี่น้อง เดี๋ยวหนุ่มบ้านป่าขออนุญาตหน่อยก่อนเด้อ โอ้ มันขึ้นใส่สองเทื่อล่ะครับอยู่นี่นี่
กำแน่นอยู่บ่ซ้ำดำผ้าก็ทำไหน
นี่ละกำแน่นนี่ละ สองกาแฟอยู่ดอกคือ แต่ว่าเบิ่งกันสิห้วย มันขึ้นข้อมูข้อมุมไหม
คือเห็นคุ้มมุมคุ้มมุม แดดบ่คักปานใดพอดีเห็น
แมนแมนแมนหันไปเบิ่งดูล่ะนั่นน่ะมันเป็นอันนั้นโอ้ย
พอดีเห็น
ใส่อันนั้นก็บ่ได้ใส่พี่น้องเฮาก็เอานี่ล่ะเพราะว่าบ่ได้เอาอันโกโปรมาครับผม
มองไหนมองปลายบอนนั่นบ่
เออไปบอลที่เขียวอะไรนั่นน่ะ
น้ำยังคุ้นๆอยู่นั่นบ่
แม่นแม่นบุบลงหันแล้ว
ผู้ถ่ายก็บ่ได้เห็นนำเพิ่นนะครับค่าถ่าย ช็อตเพิ่น เร่งอยู่ หนุ่มบ้านป่าเพิ่นกำลัง
โอ้ยคือบ่เนาะบ่เนาะ
เปลี่ยนเสื้อผ้าบ้าเขามั่นใจสิบ่คือว่า
มาพลิกแบมอยู่ล่ะ
พักเพิ่นลงไป น้ำคือสิบ่เลิกหรอกครับเดี๋ยวเบิ่งแต่ว่ามันหกแน่เด้อพี่น้องเด้อคอยลงเด้อ หนุ่มบ้านป่าเอ้ยเจ้าอย่า ลงแฮง
เออมันได้กินน้ำพุตีน้ำแห้งๆนี่ล่ะ
มันบ่ได้เลิกปานนั้นคิดว่าเดี๋ยวนี้ คอยย่องไปเด้อ
อย่ามาไกลแนวลงมาพี่ ลงมาไทยใกล้ๆพี่
เดี๋ยวเด้อพี่น้อง
เออเอาแบบสดๆพี่น้องมา โอ้ย ดีใจแต่น้ำบ่เลิกนี่แหละพี่น้อง โอ้ย
จะไปแห้งหลายเอาสิเสื่อนครับ
โอ้คือดำคือมุมอยู่บาดนี่ อิหยังขาบอิหยังนี่
คราบน้ำมาแล้วมันก็ดำเนี่ยเด้อเนาะ
โอ้ยบ่ต้องคิดยากพี่น้องเอ้ยย่างมาเหยียบบ่ได้มุดยาก
น้ำใสๆ
บ่ใสบ่เห็น
เหยียบพอดีบ่
เออ
ห่วยคือหมันเนี่ยหนุ่มมันแน่
โอ้
พอดีกำแน่นตัวนั้น
ปองกาแฟอีหลี ตึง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 
ปนบูดปุ่นตัวนั้นจำก็บ่เบิดเด้อนั่น
นี่
ผักใส่หลายๆ
เป็นไหนเป็นไหน
แน่นอนนี่
เป็นไหน
ไม้สิตัวมันยังสิเลี้ยวแรงเลี้ยวง่าย
เป็นไหนเป็นไหนนี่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 เห็นอยู่นี่ นี่พี่น้อง ดีแล้ว ห้วยหลังบ้านพี่น้องบ่ต้องหากินไก่เฮามานี่ ครับผม เห็นมาพี่น้อง พี่ซ้ำกันกับห้องนมบ้านป่าพี่
แม่นบ่
นี่แหละห้องนมบ้านป่ากับซ้ำนี่แหละ
<laughs>
ตายแล้วบ่ต้องไปกินไก่
คือว่าซ้ำในถั่วดินหนึ่งสนุ่มบ้านป่า
บางมือขามสามห้วยสี่ห้วยก็บ่มันนะพี่น้อง ขามสามห้วยสี่ห้วยก็บ่มัน มื้อนี้มาหาอยู่หลังบ้านเฮาซ้ำหนุ่มบ้านป่าอันทายให้พี่น้องเบิ่งล่ะห้วยหลังบ้าน
จะ ติง นี่ครับไม้เป็นแบบนี้ครับเพิ่นก็สิรี่ขึ้นจังซี่แหละครับ
เออ
เป็นเฮอะแบบน้ำพัดไหลมาใส่นะครับหนุ่มบ้านป่าเพิ่น ได้โอกาสพอดีนั่งกะหมอเจาะขึ้นใส่เพิ่นพอดีกะสิจอบเบิ่งอีกอยู่ครับพี่น้องเพราะว่า
ให้หน้ามันอันนั้นซะกัน คือไข่แถววะ
แต่ว่า
ไข่บ่
ปลาไข่บ่
นี่แหละครับคลิปพี่น้องไม้เทียบปลาคอใหญ่มันก็บ่ตายน้ำเลยครับตายน้ำตื้นปลาคอใหญ่ก็ได้
แต่ มาขึ้นมาจะตีน้ำแห้งหลายให้เพิ่นขึ้นดีบ่ครับเพิ่นมันสูง
ไปพี่น้องไป ละจะไปจอบเบิ่งจะเข้าครับผม
เดี๋ยวจัง
พี่น้องมาแล้วเฮา นี่เด้ก็ได้อยู่ นี่เด้ก็ได้การอยู่ได้ละป๋องกาแฟซ้ำเฮ็ดในน้ำ ไปพี่น้องหนุ่มบ้านป่าสิจอบเบิ่งจะข้าว ไว้นี่มูลสิเห็นเนาะ ไว้พี่ก็ได้ดอก
โอ้ ขีบยังติ่งเสืออยู่หนุ่มบ้านป่า มันดาดเด้เนาะนี่เนาะ
บ้า บ่ดาดแล้ว
เขานั่นสิ
เดี๋ยวจะโตคือกันแหล้ว ไปพี่น้องสิจอบเบิ่งจะข้าวเนาะ เสื้อแขนยาวก็สิบ่ใส่ดอก แดดร่ม ร่มตกแล้ว เพราะว่ามันบังต้นยางครับผม จะขึ้นแน่ปลาเท่านี้ก็ได้ ไปพี่น้อง หนุ่มบ้านป่ากะหมานอยู่ครับผม เพราะว่าเฮาก็ออกมากินข้าวเที่ยงอยู่เฮือนก็จั่งได้ออกมาเนาะครับ นี่แหละก็ได้ตัวซ้ำนี่แหละครับผม กะกระป๋องกาแฟครับผมพี่น้อง กะหมานอยู่มื้อนี้ พอได้แล้วแลงเพิ่นนั่นล่ะ พอบ่ได้ซื้อน้ำเป๊กๆกับข้าวเพิ่น ไปพี่น้อง มาแลงสิพาพี่น้องไปกองข้าวหนู จึงติดตามไปเลยครับ ช่วงนี้ก็หากินอย่างเดียวช่วงนี้ ซ้ำได้ลงไฮ่ลงนาเนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละ มาแลงก็สิพาไปกันไปกองข้าวหนูครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่าย 3 แล้วนะ สิพาส่วนอ้ายแล้วไปกองข้าวหนู จังสิได้ถ่ายคลิปให้พี่น้องเฮาเบิ่งไป สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ